มูลนิธิเสถียรธรรมสถานออกแถลงการณ์ฉบับที่ 2 วันที่ 7 ธันวาคม ระบุว่า แจ้งข่าวการคืนสู่ธรรมชาติของท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน จากที่ท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต ป่วยเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และเข้ารับการรักษาตั้งแต่พ.ศ. 2560 โดยมีอาการดีขึ้นในช่วงปีแรกและตรวจพบก้อนมะเร็งอีกครั้งในกลางปี พ.ศ. 2563 และเข้ารับการรักษาโดยคณะแพทย์อย่างเต็มความสามารถ กระทั่งวันที่ 3 ธันวาคม 2564 พบว่าอาการไม่ปกติอ่อนเพลียมาก คณะผู้ดูแลจึงพาท่านเข้ารับการรักษาอีกครั้ง คณะแพทย์พบว่าก้อนมะเร็งได้ขยายขนาดและลุกลามอย่างมาก ผู้ดูแลจึงตัดสินใจพาท่านกลับมาพำนักที่เสถียรธรรมสถานตามปณิธานของท่านในวันที่ 6 ธันวาคม และคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบในวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เวลา 18:23 น.สิริอายุ 68 ปี 1 เดือน 7 วัน และนับเป็น 41 พรรษาบนมรรคาแห่งการตื่นเสถียรธรรมสถานและคณะศิษยานุศิษย์จึงขอประกาศแจ้งข่าวการคืนสู่ธรรมชาติของท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตให้ได้ทราบโดยทั่วกันด้วยความอาลัยยิ่งสำหรับกำหนดการอื่นๆจะได้แจ้งให้ทราบในวันถัดไป ก่อนหน้าในวันเดียวกันมูลนิธิเสถียรธรรมสถานได้ออกแถลงการณ์ฉบับที่ 1 แจ้งความคืบหน้าอาการป่วยของท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตตามที่สาธารณชนได้รับทราบว่าท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตป่วยเป็นโรคมะเร็งที่กระเพาะอาหารตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 และได้รับการรักษาจนสามารถควบคุมอาการของโรคได้แล้ว ต่อมาเมื่อกลางปี พ.ศ. 2563 แพทย์ตรวจพบก้อนเนื้ออีกครั้ง ท่านจึงได้เข้ารับการรักษาเพิ่มเติมด้วยยามุ่งเป้าที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณแต่เนื่องจากท่านยังทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างหุบเขาโพธิสัตว์ทำให้ธาตุขันธ์ของท่านอ่อนล้ามาก ในที่สุดแพทย์ตรวจพบว่ามะเร็งได้เข้าสู่ระยะลุกลามจนเข้าสู่ระยะสุดท้าย เสถียรธรรมสถานจึงเลือกเข้าสู่กระบวนการดูแลรักษาแบบประคับประคองตามเจตนารมณ์ของท่านที่เคยให้ไว้ภายใต้ความเห็นชอบของคณะแพทย์จึงพาท่านกลับมาพำนักที่เสถียรธรรมสถานในวันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เพื่อให้ผู้ที่มีความรักและศรัทธาในท่านได้ร่วมแสดงความกตัญญูจึงขอเชิญให้ทุกท่านได้ร่วมใจการภาวนาและระลึกถึงท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตโดยเสถียรธรรมสถานได้เปิดให้ร่วมลงนามพร้อมข้อความในสมุดเยี่ยมที่บริเวณด้านหน้าเสถียรธรรมสถานระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 และเปิดการลงนามในสมุดเยี่ยมออนไลน์ด้วยเช่นกันพร้อมทั้งขอเชิญชวนทุกคนสวดมนต์จากทุกที่ถวายแด่ท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตเพื่อสร้างพลังมหากุศลร่วมกัน
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติchon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ